มาแล้วพี่น้อง กล่อง พิมรี่พาย ตัวนี้รหัส LK1555 ตัวนี้รหัส LK1555 ของพิมรี่พายของเพิ่น เอฟติดเทื่อแรก <laughs> ทุกเทื่อเอฟบ่ติด ก็สิมาแกะเบิ่งว่ามีหยัง อันนี้ ไอ้ของเพิ่นนี่ก็ซ้ำว่า คุ้มเกินคุ้มแล้วเพราะว่าซ้ำเฮาซื้อลอตเตอรี่7งวดอะ ซ้ำเราซื้อลอตเตอรี่7งวด มันก็ได้ลุ้น7เทื่อนะเพิ่นก็สิจับรางวัลแจกหยังนี่ล่ะ แต่นี่ก็เป็นผลพลอยได้ไปเฮาซื้อลอตเตอรี่หลายกว่านั้น หาแนวเปิดก่อน แกะได้บัดนี้ แกะแล้ว อันเพิ่นว่าให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ตอนแกะ ก็ซั่นบ่รับผิดชอบ ก็ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปนี่แหละ เบิ่งว่าเฮาได้หยังแหน่ LK1 ได้อะไรมั่งมาดูกันของพิมรี่พาย หยังน้อนี่แม่อีพิมพ์ นี่เด้อแนวได้มา หยังมาล่าหม้อไฟเอาละสิลอง เบิ่งบ่เคยกินดอก นี่เทื่อแรกเลยนี่ เด้อครับนี่ที่เพจเพิ่นเด้อครับนี่ มันมีเพจปลอม หลายเพจอยู่เด้ ต้องเบิ่งดีๆเด้อ ว่าเพิ่นแนวกับเพิ่นคนดังเนาะ มันมีคนเฮ็ดเพจปลอมเพจหยังขึ้นมา อันนี้นำเพิ่นน่ะ ผู้นี้แม่นผู้ใดแม่นพิมพ์บ่รู้จักดอก <laughs> คือแม่น พิมรี่พายบ่แต่ว่าอันนี้อัน ตราแม่อีพิมพ์ว่าซั่น พิมรี่พายขายทุกอย่างอันนี้เด้อเพจเพิ่นแล้วก็มี เว็บไซต์เพิ่นแล้วก็มีอีเมลเอ้ย อีเมล LINE แอดบ่หรือจั่งใดนี่แหละ LINE แอดนี่แหละ เดี๋ยวสิลองเดี๋ยว สิรีวิว ตอนต้มมันนี่นะจักมันเฮ็ดจั่งใดบ่ทันรู้เลยต้องไปอ่านในนี่ก่อน เบิ่งอันต่อไป อันต่อไป บักพริก บักพริกทอด โอ้ห่อใหญ่ครับ อันนี้ห่อใหญ่เลยพริกทอด รสโนริวาซาบินะครับ นี่เด้อครับ ของเพิ่นเหรอแม่นบ่เพราะว่าตามันตาขึ้นเพิ่นของเพิ่น คุณภาพอยู่แล้วครับพิมรี่พาย แม่นจั่งใดเพิ่นก็เอาไปซอยเหลือคนทุกข์คนยากคือเก่า อุดหนุนเพิ่นโลด อันนี้หยังบ่รู้คือกัน ลาวห่อมาอย่างดีเลย ห่ออิหยังว่าเป็นกันกระแทก กันกระแทกก็แม่นของเพิ่นอีกแล้ว อันนี้ก็ได้ อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ครับ น้ำจิ้มสุกี้แม่อีพิมพ์คือกัน โอ้ เป็นตาแซ่บ หิวข้าวแล้ว มันก็มาฮอดห้องว่างั้น <laughs> ว่าสิเฮ็ดคลิปแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าลืมไว้ในรถ ก็เลยว่ามาเฮ็ดมื้อนี้ก็ได้ นี่หยังน้อ เพิ่นก็ห่ออย่างดีเด้ น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว อันนี้ก็ตราแม่อีพิมพ์คือกัน ตราแม่อีพิมพ์คือกัน ลองชิมเบิ่ง มันมักกินข้าวกับซอสอยู่ เหลืออีกสองอย่าง สองอย่างนี่เป็นอะไรเด้อ ซอส สองอย่างเป็นน้ำปลาแดกครับ เป็นน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ว่า น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ ทั้งเบิดนี่ก็ได้มาสองขวดนี่ น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ แม่นบ่ เดี๋ยวเบิ่งกัน แม่นครับ ได้น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์มาสองขวด แล้วก็บ่มีหยังแล้ว บาดนี้บ่มีหยังแล้ว เบิดเกลี้ยงตับ นี่แหละที่ได้ มีรหัส LK1 ที่ว่าเอฟนำลาวมื้อนั้นนะ เราเอฟติดอะ ก็มีนี่แหละ มีบักพริก พริกตั้งโชว์หน่อยจังหน่อย ก็มี นี่นะครับ รหัส LK1 สิได้ประมาณนี้ เราก็ได้ลุ้นที่เราแจก 46.9 ล้านนั่นล่ะ มีรถ มีทอง มีหยัง เราแจกเสาร์นี่ละ เสาร์นี่ละเทื่อแรก ได้ลุ้นนำเขาเจ็ดเทื่อ แต่ได้สิทธิ์เดียว แต่บางคนเขามีเงินเขาก็ซื้อหลายสิทธิ์อยู่ เขาก็สิเอฟหลายสิทธิ์เพื่อลุ้นของนำเพิ่น ลองเข้าไปครับ ลาวไอ้ไลฟ์ซุมื้อละ พิมพ์เอฟให้ทันเขาเท่านั้นล่ะ เอาส่ำนี้เด้อ มันหลายนาทีแล้วครับ เดี๋ยวรอบต่อไปสิลองไอ้นี่ละ หม่าล่านี่แหละ ลองหม่าล่าหม้อไฟเส้นมันเป็นตาเส้นใหญ่นะ ส่ำนี้เด้อครับ กดติดตามให้แหน่ ยูทูบน้องใหม่ ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่ง